สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ เรามาติดตามในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ในช่วง บ่ายๆถึงค่ำที่ผ่านมาถึงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนตกมากในหลายพื้นที่นะครับ มีการกระจายตัว แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงค่ำนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาพรุ่งนี้นะครับ 6 โมงเย็นถึง 6 โมงเช้านะครับ ในช่วงหัวค่ำวันนี้การกระจายตัวของฝนยังคงกระจายตัวดีนะครับ ครอบคลุมในหลายพื้นที่เกือบทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะต่อเนื่องมาตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ โซนตรงนี้มีโอกาสเจอฝนเยอะนะครับอำเภอลี้ลำพูนนะครับอำเภอล้อมแรดนะครับสามเงาตาก ทุ่งเสลี่ยมสวรรคโลกนะครับศรีสัชนาลัยแล้วก็วังชิ้นนะครับ ลำปางตรงรอยต่อระหว่างลำปางกับ สุโขทัยนะครับรอยต่อระหว่างลำปางกับสุโขทัยแล้วก็ลำปางกับจังหวัดตากนะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับ สีเข้มเช่นเดียวกับตรงเชียงใหม่ตรงนี้นะครับ เชียงใหม่ แถวอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ อำเภอสันกำแพง อำเภอเมืองนะครับ มีโอกาสอำเภอดอยสะเก็ดนะครับโซนนี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้แล้วก็ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอปายนะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะแม่สะเรียงนะครับ อมก๋อยเชียงใหม่นะครับ นี่คือสีเข้มนะครับ ในส่วนของพื้นที่มีโอกาสเจอกลุ่มฝนหนักนะครับ แถวภาคกลางนะครับ วันนี้ภาคกลางฝนกระจายตัวดีตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมานะครับไผ่สาลีนครสวรรค์นะครับอำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอหนองฉางนะครับ อำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอตากฟ้านะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาลพบุรีนะครับ แถวลำนาราย แล้วก็โคกสำโรงนะครับสะโบดโซนนี้มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ วังม่วงนะครับลพบุรี วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์บึงสามพันนะครับ แล้วก็นี่นะครับรอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับในส่วนของลพบุรีตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับ สระบุรีนะครับอำเภอเมืองแล้วก็หลาย ๆอำเภอของสระบุรีนะครับอำเภอบ้านนานครนายกหนองแซงสระบุรีเสาไห้แก่งคอย แล้วก็บ้านนานครนายกนะครับอำเภอเมืองนครนายก บ้านสร้างปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีศรีมโหสถนะครับ ตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ในช่วงหัวค่ำวันนี้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในหลายพื้นที่นะครับ กรุงเทพแล้วก็สามพราน สามพรานนครชัยศรีนะครับของจังหวัดนครปฐมบ้านโป่งราชบุรีโพธารามอำเภอเมืองนะครับราชบุรี ท่าเรือนะครับแล้วก็กำแพงแสนของ กำแพงแสนบางเลนของนครปฐมนะครับ แล้วก็นนทบุรีนะครับสามโคกปทุมธานีรังสิตเสนาของเสนานครหลวงนะครับของ พระนครศรีอยุธยานะครับตรงนี้มีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็สุรินทร์นะครับตรงรอยต่อระหว่างสุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับปราสาทพระราชัยกระสังนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับรวมทั้งอำเภอเมืองสุรินทร์บ้านกรวดนะครับละหารทรายตรงนี้บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็โนนสูงพิมายอำเภอเมืองโคราชด่านขุนทดนะครับบ้านปรางของชัยภูมิบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิบัวใหญ่โคราช ปะทายนะครับ แล้วก็หนองสองห้องอำเภอพลอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นตรงนี้นะครับมีโอกาสเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับกุดรังมหาสารคามนะครับอำเภอเมืองมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับตรงนี้ โพชัยกาฬสินธุ์นะครับ โซนนี้มีโอกาสเจอกลุ่มฝนหนักนะครับ แล้วก็แถว วานอนนิวาสสกลนครพรเจริญบึงกาฬนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนนะครับตรงนี้มุกดาหารนิคมคำสร้อยนะครับกุชินารายกาฬสินธุ์นะครับรอยต่อระหว่างกาฬสินธุ์กับมุกดาหารนะครับ นี่คือการกระจายตัวของฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ แล้วก็แถวหลังสวนชุมพรนะครับสวีชุมพรหลังสวนท่าแซะนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้สุราษฎร์ธานีนะครับบ้านนาสารพระแสงฉวางเขาพนมกระบี่นะครับ ทุ่งสงนครศรีธรรมราชชะอวดนะครับอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชบางแก้วพัทลุงนะครับ ควนเนียงสงขลานะครับตรงนี้ย่านตาขาวตรังสีเกาตรัง มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักได้นะครับ ในช่วงหัวค่ำนี้ ภาพรวมการกระจายตัวของฝนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตรงนี้ช่วงหัวค่ำแล้วก็ไปดูนะครับช่วงประมาณ ค่ำคืนนี้นะครับ 19 นาฬิกาตรงนี้ พื้นที่ที่มีโอกาสจะเจอฝนนะครับหลายพื้นที่นะครับ ตรงขอนแก่นนะครับบ้านไผ่อำเภอพลอำเภอหนองสองห้องขอนแก่นนะครับบ้านแฮด กุดรังมหาสารคามอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับนาเชือกบรบือวาปีปทุมพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ คูเมืองบุรีรัมย์ปะทายพิมายโนนสูงโคราชนะครับบ้านปรางชัยภูมินะครับรอยต่อระหว่างโคราชขอนแก่นชัยภูมิตรงนี้มีโอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ พระพลาชัยปราสาทกระสังบุรีรัมย์นะครับรอยต่อระหว่าง สุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับมีโอกาสจะเจอฝนชุดใหญ่นะครับหนองบัวนครสวรรค์นะครับไผ่สาลีชุมแสงบางมูลนากตะพานหินพิจิตรนะครับ อำเภอเมืองนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับตรงนี้โคกสำโรงลพบุรี แล้วก็นครนายกบางส่วนนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับสีเข้มเลยแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ล้อมแรดทุ่งเสลี่ยมสวรรคโลกวังชิ้นลีนะครับอำเภอเมืองลำปางอำเภอลองนะครับอำเภอเด่นชัยนะครับตรงนี้ รอยต่อของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้ฝั่งนี้นะครับแถวสุราษฎร์ธานีนะครับบ้านนาสารพระแสงเขาพนมอำเภอพนมดอนสักสิชนท่าสาราตรงนี้ของนครศรีธรรมราชนะครับทุ่งสงชะอวด แล้วก็ระโนดนะครับพัทลุงบางแก้วควนเนียงนะครับสีเกาย่านตาขาวตรัง กระบี่นะครับเกาะยาวภูเก็ตนี่มีโอกาสเจอฝนหนักนะครับท้ายเหมืองพังงานะครับตะกั่วป่าพนมคุระบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเจอฝนต่อเนื่องนะครับไปดูช่วง 21 นาฬิกานะครับช่วงค่ำลงไปนิดนึงก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับ แถว กาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับมหาสารคามร้อยเอ็ด โคราชชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับแล้วก็นครสวรรค์เพชรบูรณ์พิจิตร ลพบุรีนะครับตรงนี้ที่มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานีระนองพังงากระบี่ภูเก็ต ตรังนะครับสตูลกระบี่นะครับ นครศรีธรรมราช ที่มีโอกาสเจอกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับถ้าดูจากในส่วนของ โมเดลตรงนี้จะเห็นว่า มีโอกาสเจอกลุ่มฝนนะครับ พอช่วง 23 นาฬิกานะครับ อีสานตอนบนนะครับมีลุ้นนะครับมีลุ้น ในแถว นครพนมนะครับบึงกาฬ สกลนครแล้วก็ กาฬสินธุ์นะครับรวมทั้งมุกดาหารบางส่วนนะครับดึกๆฝนเริ่มที่จะ กระจายตัวออกไปนะครับข้างนอกนะครับในส่วนของโซนอีสานแต่ว่าภาคใต้ยังคงมีโอกาสเจอฝนนะครับ สุราษฎร์ธานีระนองนะครับภูเก็ตตรัง รวมทั้ง นครศรีธรรมราชบางส่วนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประจวบคีรีขันธ์บางส่วนมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ กลุ่มฝนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ไปดูช่วงดึกๆนะครับดึกๆนี่เป็นโซนภาคใต้นะครับที่มีโอกาสจะเจอฝนนะครับ แถวกระบี่พังงา คุระบุรีนะครับบ้านนาสารนครศรีธรรมราชตรังนะครับ ตรงนี้ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง ตี 4นะครับ4นาฬิกาโซนภาคเหนือตอนบนด้านตะวันออกนะครับจังหวัดน่านแพร่ แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับที่มีโอกาสที่จะเจอฝนในขณะเดียวกันภาคใต้ก็ยังคงเป็นฝั่งตะวันตกนี่นะครับระนองพังงากระบี่นะครับ แล้วก็สตูลตรงนี้ ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็เป็นในโซนนราธิวาสนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลในช่วง พอเช้าตรู่นะครับ6นาฬิกาก็ ตรงนี้นะครับจับตาดูโซนภาคเหนือตรงนี้ แถวแพร่นะครับแพร่แล้วก็ พะเยาน่าน อุตรดิตถ์ตรงนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่สีเข้มนะครับ ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็เป็นภาพรวม โดยเฉพาะในช่วงหัวค่ำนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักในหลายพื้นที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ